วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า มีเรื่องเกี่ยวกับการ์ตูน ซึ่งหนูรู้ทั้งรู้ว่าเนื้อหานั้นน่ะมีบางส่วนที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งเป็นประเด็นที่ผู้คนถกเถียงกันอยู่ว่าเป็นการลบหลู่พระพุทธเจ้า แต่หนูก็ยังรู้สึกว่าการ์ตูนเรื่องนี้สนุกและน่าสนใจ หนูจะบาปไหมคะ คุณโยม สมมุตินะ ถ้ามีคนทำการ์ตูนล้อเลียนคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยแล้วเราจะรู้สึกสนุกไหมเอ่ยมันน่าสนใจงั้นดูต่อไปเชียร์คุณทำเยอะๆ เพื่อที่ว่าจะได้ล้อเลียนพ่อแม่เราต่อไปเนี่ย นี้แค่เฉพาะในครอบครัวของเราเนี่ย ผลเรายังเห็นว่าไม่น่าทำอย่างนั้นเลยนะ ยิ่งถ้าเกิดไปล้อเลียนผู้ที่มีพระคุณสูง คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าอย่างนี้แล้วเราไปดูก็เหมือนไปสนับสนุนเขา วิบากกรรมจะมีกับเรานะคุณโยม ไม่คุ้มกันหรอกกับความรู้สึกว่าเขาแค่มีฝีมือในการทำให้มีแง่มุมรู้สึกตื่นเต้น แต่ความจริงคือเป็นการดูหมิ่น เหยียบย่ำพระรัตนตรัยเนี่ย ถ้าอย่างนี้แล้วก็เราไม่ไปดูดีกว่า ยังมีเรื่องอื่นให้เราดูอีกตั้งร้อยเรื่องพันเรื่อง ทำไมจะต้องมาดูเรื่องนี้ เราก็ทิ้งไป เพราะไปดูก็เหมือนไปสนับสนุนเขา ตัดใจเลิกไม่เอาเลย แล้วเจอใครเนี่ยชวนให้เขาเลิกด้วย ให้มาดู การ์ตูน หรือสื่อที่ยกย่องพระรัตนตรัยดีกว่า อย่างนี้แล้วก็เป็นการแก้วิบากกรรมเราเองที่เคยไปดูเหมือนไปสนับสนุนเขา เรานอกจากเลิกดูแล้ว ต้องไปชวนเพื่อนๆญาติพี่น้องเนี่ยมาดูสื่อที่ดีๆ เป็นการยกย่องสรรเสริญพระรัตนตรัยด้วย เจริญพร